วันนี้วันศุกร์ที่หนึ่งกรกฎาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อาหารวันนี้ เมนูเช้า ข้าวต้มกุ้ง เมนูเพลผัดเห็ดใส่กุ้ง ต้มจืดสับปะรดใส่ซี่โครงอ่อน ซูชิ หนึ่งร้อยห้าสิบ กล่อง โดยพระอาจารย์มหาธงชัย ธรรมปัจโชโต เนื่องในวาระวันคล้ายวันเกิด ฮ่องกงสมุนไพรและผักสลัดออร์แกนิก จากโครงการอาหารมังสวิรัติเพื่อสุขภาพ ขออนุโมทนากับท่านเจ้าภาพผู้มีบุญทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการถวายภัตตาหาร ให้กับพระภิกษุสามเณรของศูนย์การศึกษาเขาแก้วเสด็จ ขอบุญบารมีนี้จงส่งผลให้ท่านเจ้าภาพทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญด้วยอายุวรรณะ สุขภละปฏิภาณธนสารและบริวารสมบัติให้ยิ่งยิ่งขึ้น ไปทุกภพทุกชาติตราบกระทั่งเข้าสู่พระนิพพาน และถึงที่สุดแห่งธรรม จงทุกท่านทุกประการเทอญ